สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มาถ่ายบรรยากาศในตอนค่ำคืนนะครับ หลังจากที่ถ่ายบรรยากาศในช่วงบ่ายๆนะครับ ในช่วงของการติดตั้งเวทีให้ดูแล้วนะครับ มาคลิปนี้ก็มาถ่ายบรรยากาศในตอนที่มีไฟแสงสีนะครับ ตอนนี้เนี่ยโอ้คนดูก็เริ่มทยอยกันมาแล้วนะครับ ตอนค่ำคืนนี้ก็น่าดูเหมือนกันนะครับนี่ ไฟแสงสี วันนี้เป็นงานขายบัตรนะครับ ไม่ใช่งานฟรีนะครับ บัตรละ120 บาทนะครับพี่น้อง FC ก็กำลังทยอยกันมาเริ่มหนาตาแล้วนะครับเท่าที่เดินดูบรรยากาศทั่วๆไปนี้ก็จะมีพี่น้อง FC นะครับทยอยกันเข้ามาในงานเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในงานกันดูนะครับว่าพี่น้องเข้าไปข้างในมากน้อยแค่ไหนแล้วนะครับ
ปั๊มแขนด้วยปั๊มแขนด้วยช้างช้างปั๊มแขน
โอเคครับโอ้ไฟแสงสีสวยงามอลังการมากๆนะครับ ตอนบ่ายเนี่ยเราเห็นแต่เวทีเปล่าๆนะครับ แต่พอตกค่ำคืนมานะครับติดตั้งเวทีแล้วก็ฉากแสงสีเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเห็นบรรยากาศความสวยงามของเวทีหมอลำนะครับ วันนี้เป็นหน้าที่ของปฐมบันเทิงศิลป์นะครับ ข้างหน้าเวทีนะครับก็มีพี่น้อง FC ได้มาจับจองมองหาที่นั่งกันนะครับ เรียบร้อยนะครับ เยอะแล้วนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ หมอลำหมายเลขหนึ่งแห่งประเทศไทยปฐมบันเทิงศิลป์นะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของการ check sound เตรียมความพร้อมบนเวทีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆว่าเวทีสวยแค่ไหนนะครับ โอ้แสงไฟระยิบระยับสวยงามนะครับ งานดูไม่เบื่อเลยนะครับ มากันได้นะครับ ที่โรงเรียนบ้านโกส้มอำเภอรัตนบุรีนะครับสำหรับแฟนคลับ FC ปฐมบันเทิงศิลป์และก็พี่น้องที่ชอบเสียงร้องเสียงลำนะครับค่ำคืนนี้มาพบและสัมผัสความยิ่งใหญ่อลังการ ความสนุกสนานนะครับ มากันได้นะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ1 ทุ่มนะครับ ประมาณ1 ทุ่มตรง โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องสมชิต ชาแนลด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ